สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก๊อฟจะพาชมขบวนแห่ต้อนรับต้นเทียนของชาวอำเภอเดชอุดมกลับสู่บ้านครับ มาพร้อมกับรางวัลอันทรงคุณค่ายิ่ง ต้นเทียนจากวัดเมืองเดชของชาวอำเภอเดชอุดมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทแกะสลัก ต้นเทียนขนาดใหญ่มาพร้อมกับถ้วยรางวัลและเงินสดครับ ในขณะนี้อยู่ในช่วงของการจัดเตรียมขบวน ตกแต่งให้สวยงาม เพื่อก่อนจะเริ่มเดินขบวนไปยังใจกลางอำเภอเดชอุดม เพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอเดชอุดม ได้ร่วมแสดงความยินดีกับรางวัลในครั้งนี้ โดยมีท่านนายอำเภอและท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเมืองเดชอุดม หน่วยงานภาครัฐต่างๆ พร้อมกับประชาชนชาวอำเภอเดชอุดม มาร่วมขบวนและรอต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ ซึ่งประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของชาวอำเภอเดชอุดม หรือชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่ปฏิบัติสืบสานต่อกันมาเป็นเวลายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีแล้วครับ และในขณะนี้เราก็จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเริ่มออกเดินขบวนครับ ไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ นอกจากจะได้รับรางวัลต้นเทียนขนาดใหญ่แล้ว ทางอำเภอเดชอุดมยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากเทียนโบราณขนาดเล็ก จากวัดเวตวันวิทยารามของชุมชนบ้านปากก่อ และชุมชนบ้านหนองแสงใต้อีกด้วยครับ ชุมชนบ้านปากก่อ ชุมชนบ้านของก๊อฟเองครับ <laughs>
เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปาก แกออกมาชนเพื่อไปนอนร้านเหล้าออกมาจีบเมาเพื่อไปเผาโรงพยาบาลโยผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผมมาจับใจคนก็ไว้โตทันตั้งชื่อว่าสิลงมาจบเหล้าเพียวเพียวเพียวใส่เดียว อยากจะเห็นทุกคน อยาก ร่วมสนุกกับพวกเราในรอบนี้กับทีมงานรถแห่ขวัญใจรอบในที่สองคุณศิลายุทธสองปีปีพรสว่างวงศ์ คือในมิวสิกออนทัวร์ ส่งความสุขให้กับแฟนๆได้ร่วมรถแห่ครับ
ก๊อฟในฐานะคนอำเภอเดชอุดม ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ต้นเทียนวัดเมืองเดชของชาวอำเภอเดชอุดม ได้รับเสียงต้อนรับจากผู้ชมทั่วประเทศและต่างประเทศมาชื่นชม รอถ่ายภาพ ถ่ายคลิปอวดกันบนโลกโซเชียลอย่างล้นหลาม อย่างอบอุ่น รู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งครับ และในโอกาสครั้งหน้าหวังว่าต้นเทียนของชาวอำเภอเดชอุดม จะเป็นที่รักขวัญใจของทุกๆท่าน และให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นแบบนี้ ในครั้งปีต่อๆไปอีกนะครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ
เห็นนั้น เป็นสีไอขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็น ใจ